ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์นะคะ ลงพื้นที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ คือกิจกรรมต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าหอพักค่ะทั้งนักศึกษาไทยและนักศึกษาจีนนะคะ โดยผุดไอเดียเก๋ค่ะ สร้างบรรยากาศธีมชุดนอนนะคะ เพื่อให้นักศึกษานะคะ รู้สึกเป็นกันเองค่ะ แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์นะคะ ตามสโลแกนที่ว่ามีความสุขสนุกในรั้วของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปรับชมกันค่ะ โดยมีศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนำทีม โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษ ดรดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรือง และคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ผุดไอเดียเปิดหอพักชาว บี ที ยู รูปแบบใหม่ สนุกสนานแบบเป็นกันเอง ด้วยการประกวดการแต่งกายสร้างสรรค์ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาไทยจีน และนักศึกษากับคณะอาจารย์ประจำหอพักบรรยากาศภายในงานสนุกสนานเป็นกันเอง มีการแนะนำกฎระเบียบหอพักต่างๆ พร้อมแนะนำอาจารย์ประจำหอพัก นอกจากนี้ยังได้จัดการประกวดการแต่งกายของนักศึกษาและคณะอาจารย์ภายในงาน พร้อมทั้งชมมินิคอนเสิร์ตจากรุ่นพี่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ที่ขนความบันเทิง มาสร้างความสุขภายในงานอีกด้วย
วันนี้ครับเราจัดปาร์ตี้เด็กหอนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ปาร์ตี้เด็กหออะไรหรอก จริง ๆ คืองานประถมนิเทศของนักศึกษาหอพักนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจัดในรูปแบบที่สนุกแต่ว่าเราก็มีสาระนะครับ โดยวันนี้เราก็จะสื่อสารกับน้องๆที่อยู่หอพักเนี่ยว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ ระเบียบต่างๆเนี่ยเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้อยู่ในหอพักมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็จริงๆนี่ทุกคนนี่หัวหน้าแก๊งทั้งนั้นเลยอ่านี่พี่ชายแฮกมีอาจารย์ซิมเวียมีพี่ๆน้องๆ พวกเราก็มาช่วยกันจัดกันให้เป็นงานที่เรามีความสุขนะ แต่ก็ได้สาระครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องการอยู่หอพักครับ
นะครับก็จะมีทั้งน้องบิวนะครับน้องเบียร์คู่แฝดนางงามที่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นนางเอกภาพยนตร์ด้วยนางเอกละคร แล้ววันนี้ก็มีน้องป้อนนะครับเล่นละครทางช่องเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็มีซีรีส์อยู่ด้วย คือเราต้องการให้นักศึกษาน้องใหม่ที่เข้ามาเรียนที่เนี่ยให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับการที่เขาได้ตัดสินใจมาเรียนที่นี่ แล้วก็ที่นี่มีความเป็นกันเอง แล้วก็ตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นยุคปัจจุบัน
จริงๆแล้ววัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนจีนเนี่ย ชอบแล้วก็อยากจะศึกษาอยากจะเข้าร่วมอะไรอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีหอพักให้นักศึกษาจีนค่ะส่วนใหญ่ก็จะเมืองไทยก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมคะก็เลยอันเนี้ยทำให้นักศึกษารู้สึกว่าอุ่นใจเหมือนจะกลับบ้านอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ทีนี้มาแล้วมีปาร์ตี้แบบนี้เขาจะยิ่งรู้สึกว่าโอ้โหแบบต้องรับเขาอะไรอย่างเนี้ยค่ะ ยิ่งข้างในคือเด็กจีนกับเด็กไทยนั่งด้วยกันเหมือนพี่น้องกันนะคะ เต้นร้องเพลงด้วยกันค่ะนี่คิดว่าเป็น very Very good beginning. 哎，大家都知道，咱们这个曼谷通理大学呢是一个非常喜欢欢迎中国学生的一个学校。那么今天我们特意为这个中国学生和泰国学生呢，啊，办了一个睡衣 party、睡衣派对，啊，为的是让咱们的中国学生在这边，啊，开心的学习的同时呢，也要注意他们的安全和快乐，啊，所以呢，今天算是一个非常好的开端，让中国学生和泰国学生在一块儿共同的，呃，开 party，共同的快乐，然后是一个非常好的开端。
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทางมหาลัยนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมาที่จะให้ นักศึกษาทุกๆคนนะคะ ได้ร่วมสนุกแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์ต่อกันด้วยค่ะ